ออกแบบการวิจัยอย่างไรจึงทำให้ผลการวิจัยมีความคลาดเคลื่อนน้อยที่สุด หลักการออกแบบการวิจัยนั้นเราใช้หลัก MaxMinCon คลิปนี้เราจะมาพูดถึงหลัก Min คือ minimization คือลดความแปรปรวนหรือความคลาดเคลื่อนที่จะส่งผลถึงการวิจัยให้มันเหลือน้อยที่สุด ความคลาดเคลื่อนหรือสิ่งที่จะมากระทบต่อผลการวิจัยนั้นอาจแบ่งได้นะคะ มีสองลักษณะด้วยกัน ลักษณะแรกก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อม เช่น สถานที่ อากาศ เวลา นะคะ หรือความเหนื่อยล้า สิ่งต่างๆเหล่านี้มีผลกระทบต่อ กลุ่มตัวอย่างนะคะ เช่น ถ้ากลุ่มตัวอย่างทำแบบทดสอบในห้องที่มีอากาศเย็น เขาก็อาจจะทำผลการทดสอบออกมาเป็นแบบหนึ่ง แต่ถ้ากลุ่มตัวอย่างอีกกลุ่มหนึ่งไปทำแบบทดสอบในห้องที่มีอากาศร้อน ผลก็อาจจะออกมาแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องควบคุมสิ่งแวดล้อม ควบคุมสถานการณ์ให้คงที่มากที่สุดนะ ให้มีผลกระทบต่อกลุ่มตัวอย่างน้อยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นอากาศนะคะ หรือเป็นช่วงเวลานะคะ หรือเป็นสถานที่เราต้องควบคุมนะคะ นี่คือข้อแรก ข้อที่สองก็คือเครื่องมือที่เรานำไปวัดค่ะ การที่เราจะเก็บข้อมูลนั้นเราต้องใช้เครื่องมือถูกไหมคะ แต่ถ้าเครื่องมือนั้นไม่ตรงหรือไม่เที่ยง ก็ทำให้ผลการวิจัยนั้นคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริง ไม่ตรงก็คือมีความตรงน้อยนะคะ สมมุติว่าเราออกแบบเครื่องมือมาแล้ว เราไม่ไปหาความตรงนะคะ อย่าง อย่างจริงจังนะคะ ทำเสร็จก็ไปวัดเลย เครื่องมือที่ไม่ตรงก็จะส่งผลทำให้ผลการศึกษานั้นคลาดเคลื่อน และเครื่องมือที่ไม่เที่ยงนะคะ ไม่เที่ยงนั้นหมายความว่า อย่างเช่นนะคะ เรานำที่ชั่งน้ำหนักไปไปวัดนะคะ แต่ที่ชั่งน้ำหนักนั้น เดี๋ยวอ่อนเดี๋ยวแก่นะคะ คือไม่เที่ยง เมื่อไปชั่งน้ำหนัก ผลที่ได้ก็จะมีความคลาดเคลื่อนนะ หรือถ้าเป็นนาฬิกานะคะ ไปจับเวลา นาฬิกาไม่มีความแม่นยำนะคะ เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวช้า ผลการจับเวลานั้นก็คลาดเคลื่อนนะคะ หรือถ้าเราไปวัดความดันโลหิต เครื่องวัดความดันโลหิตก็ไม่แม่นยำนะคะหรือฐานอ่อน ก็ทำให้ความดันโลหิตนั้นเปลี่ยนแปลงไป หรือเอ่อเราไม่จัดสถานการณ์นะคะว่าคนที่จะมาวัดความดันโลหิตนั้นจะต้องพักกี่นาทีนะคะใครมาถึงก็วัดเลยวัดเลยแบบนี้ ก็ทำให้ผลความดันโลหิตนั้นคลาดเคลื่อนไป นี่คือตัวอย่างของการควบคุมเครื่องมือวัดค่ะ เราต้องควบคุมให้เครื่องมือของเรานั้นมีความเที่ยงและความตรงให้มากที่สุดรวมถึงวิธีการวัดด้วยนะคะ ส่วนที่สามก็คือเราจะต้องใช้การสุ่มนะคะ ใช้การสุ่มกลุ่มตัวอย่างเข้ามา ก็จะช่วยลดความคลาดเคลื่อนของการเก็บข้อมูลได้ และวิธีสุดท้ายนะคะ วิธีที่สี่ก็คือใช้สถิติในการที่จะช่วยลดความแปรปรวน ทั้งหมดนี้ สี่ วิธีนะคะ คือวิธีที่หนึ่งคือควบคุมสถานการณ์ ควบคุมสิ่งแวดล้อมให้คงที่ ข้อสองคือดูแลเครื่องมือให้มีความเที่ยงและความตรง สามคือสุ่มกลุ่มตัวอย่างเข้ามานะคะ จะช่วยลดความคลาดเคลื่อน และสี่ใช้สถิติในการควบคุมหรือลดลดความแปรปรวน สี่แบบนี้จะช่วยลดความแปรปรวนหรือความคลาดเคลื่อนของผลการวิจัยได้ น้องๆลองไปคิดนะคะให้ดีในการออกแบบคลิปหน้าพบกับวิธีที่สามค่ะ สวัสดีค่ะ